อยู่แบบไม่มีเรื่องเราเน้นในการที่จะทำให้จิตเนี่ยมันบริสุทธิ์ทำให้จิตเนี่ยมันสงบ ทำให้จิตเนี่ยมันว่างจากกิเลสทำให้จิตนี้มันเป็นธรรมชาติของคำว่าอรหัง เจริญสติสมาธิปัญญา นะให้มันให้มันเห็นขณะขณะว่ามันว่างเปล่ามันว่างเปล่ามันไม่ใช่ตัวตน เน้นเรื่องจิตว่าง ไม่มีกิเลสรักโลภโกรธหลงในจิตวิญญาณไม่มีการยึดมั่น สังขารรูปนามเป็นตัวตนคนสัตว์เราเขาเนี่ยเหลือแต่ขันธ์เนี่ยเน้นว่ามันเหลือแต่ขันธ์ ตรงนี้คือสาระสูงสุดในพระพุทธศาสนา ส่วนเรื่องการบริหารขันธ์ที่มันเหลืออยู่มันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วก็อย่าไปทรมานมันทำไม ทำไมจะต้องไปเดินแล้วรองเท้าไม่ใส่หลวงพ่อเคยเดินมาแล้ว คิดว่าการเดินธุดงค์แล้วไม่ใส่รองเท้ามันจะทำให้เป็นอรหันต์นะมันไม่ใช่หรอก บางทีเราหลงไปเอง หลงทำตัวเองให้ลำบากเปล่าเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เคยมาแล้วนะ ท่านเคยบำเพ็ญอัตตกลิมัฐานุโยค ทรมานตนให้ลำบากเปล่าหรือบำเพ็ญทุกขกริยาจนสลบไปสามรอบเกือบตาย มันบรรลุธรรมไม่ได้ ตราบใดที่เรายังยังไม่เกิดสัมมาทิฏฐิจับสภาวะธรรมไม่ได้มันจะเพี้ยนเพี้ยนอยู่นะสังเกตดูได้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเห็นพระที่ท่าน เคร่งเคร่งบางทีเห็นจีวรเก่าๆปะปะผุผุ แล้วทำตัวแบบคล้ายๆเหมือน อาตมานี่แหละนะไม่ไม่เอาอะไรละดูที่เนี่ยรองเท้าก็ไม่ใส่ นะจีวรก็ขาดขาด นะอยู่ในที่น้ำไฟก็ไม่เอาไม่รับใครจะถวายอุปถากอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบ ยังไงมันบางทีมันเหมือนกับว่าการทำอย่างเนี้ยมันมันถูกใจเราหรือเรามีความหวังว่ามันจะทำให้บรรลุธรรมซึ่งมันไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งบางทีกิเลสมันชวนให้หลงเตลิดเปิดเปิงไปว่าการทำอย่างเนี้ย มันคือการตลาด มันขายได้ ขายได้ก็คือก็คือเรียกร้องความสนใจให้คนมายอมรับนับถือไง เมื่อคนยอมรับนับถือแล้วเราจะมีความสุขแม้พวกเขาเหล่านั้นนะจะเอาเงินทองมากองทับภูเขาเราไม่รับเนี่ยมันก็เป็นความสุขของเราตรงที่ว่า พวกเขาทั้งหลายเขาเขาสรรเสริญว่าเราเป็นพระอรหันต์ไง ยอมไม่กินไม่ใช้ไม่ไม่สุขสบายเพื่อที่จะให้ได้การยอมรับ จากมหาชนคนทั้งหลายว่าเนี่ยเราเป็นพระอรหันต์ เราเป็น